สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันในปี 2567 อ้าวมาดูกันนะว่า 2567 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง คลิปนี้เป็นของชาวลัคนาราศีที่อยู่ในธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู มาดูกันว่าชาวลัคนาราศีเมษ สิงห์ ธนูนะคะ ในปี 2567 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวจะเสี่ยงหยิบไพ่มานะคะนะมาดูกันค่ะว่าปี 2567 เนาะจะเป็นอย่างไรกันบ้างในภาพรวมนะ ชาวธาตุไฟเนาะใบที่ 1 มาเอาละใบที่ 2 มาเอาละใบที่ 3 มาเอาละใบที่ 4 มาเอาละใบที่ 5 มาเอาละใบที่ 6 มาเอาละใบที่ 7 มาเอาละใบที่ 8 มา เอาละใบที่ 9 มา เอาละใบที่ 10 มา เอาละ โอ้โห ชาวธาตุไฟ ปี 2567 ต้องบอกเลยว่า ดวงกำลังจะพลิกฟื้นไปสู่จุดที่ดี ดวงจะเปิด ดวงจะเจิดจำรัสนะ ฟ้าจะเปิด ดวงเปิด มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง อะไรที่ไม่ดีจบไป อะไรที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิต ชาวธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนูนะ ต้องบอกเลยว่าในปี 2567 จะเป็นช่วงชีวิตที่คุณเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดใหม่ที่ดีขึ้นนะคะมีโอกาสว่าจะได้เจริญเติบโตเป็นวงจรชีวิตจริงๆ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยหลายอย่าง สุขภาพไม่ดี มีปัญหาอุปสรรคนะ มีเรื่องให้ไม่สบายอกไม่สบายใจอะไรก็แล้วแต่ ต้องบอกว่าในปี 2567 นะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆจะหมดไปนะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆจะหมดไปนะ ใครคิดไม่ดี ใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้ดวงตัวเองไป ช่วงที่ผ่านมาเหนื่อยกับหลายสิ่งหลายอย่างเนาะนะคะ หรืออาจจะขาดแคลน หรือว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างมันไม่เป็นไปดังใจนะคะ ปี 2567 เหมือนถึงฝั่งฝัน เป้าหมายที่คุณวาดไว้ หวังไว้ มีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนา มีโอกาสถึงฝั่งฝัน ถึงเป้าหมายของคุณนะ ชีวิตจะมีช้อยมีทางเลือกมีโอกาสดีๆ อะไรบางสิ่งบางอย่างมาให้กับคุณนะ ให้คุณได้คิดได้ตัดสินใจได้เลือกนะ จะเป็นผู้เลือกนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าในปี 2567 นี้นะ ใครคิดร้าย ใครคิดไม่ดี จะทำอะไรคุณไม่ได้เลย อะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งในเชิงลบนะ สิ่งที่มันเป็น สิ่งที่จะมาบั่นทอนชีวิตกำลังใจความคิดอารมณ์ความรู้สึกของคุณจะทำอะไรคุณไม่ได้เลย มันเหมือนคุณจะตื่นรู้นะ ต้องบอกว่าเป็นคนมีบุญ <laughs> ชาวธาตุไฟ 2567 มีบุญสูงแต้มบุญสูงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะใครคิดร้ายจะพ่ายไปใครคิดไม่ดีจะแพ้ดวงตัวเองไปใครตั้งตัวจะเป็นศัตรูก็ต้องบอกเลยจะอดสูไปเองนะมันเหมือนกับเขาจะทำอะไรคุณไม่ได้ใครคิดร้ายใครคิดไม่ดีนะมารผจญอะไรต่างๆทำอะไรคุณไม่ได้เลยคุณจะอยู่เหนือปัญหาอุปสรรคเหนือปัญหาศัตรูเหนือศัตรูคู่แข่งนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองป้องกันป้องภัยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคอยจัดการคอยแก้ไขคอยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณนะ ในปี 2567 จะมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งแข็งแรงทั้งกายทั้งใจนะคะ แล้วทำให้คุณฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างมีสติ มีปัญญานะมีสิ่งที่มองไม่เห็นคอยช่วยเหลือผลักดันสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูนะทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าเติบโตนะชีวิตจะออกจากจุดสิ่งที่ไม่ดีแล้วนะเหมือนลอยผ่านไปเนี่ยลอยพร้อมไปกับกระทงแล้วแหละนะ ตั้งแต่ ช่วงลอยกระทงที่ผ่านมาคุณลอยสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตหมดแล้วอะไรที่เป็นกรรมไม่ดีอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะไรที่เป็นความทุกข์ใจนะสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรอะไรต่างๆลอยไปกับการลอยกระทงตั้งแต่ลอยกระทงแล้วชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้าเติบโตแล้วนะแล้วบุญแรงบุญแข็งแต้มบุญสูงมีโอกาสจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะชีวิตกำลังหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดใหม่ที่เติบโตขึ้นนะเข้มแข็งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นนะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ตื่นรู้มากขึ้นนะเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ชีวิตของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้านะการงานอะไรต่างๆต้องบอกเลยว่ามีโอกาสก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะมีคนคอยช่วยเหลือมีกัลยาณมิตรที่ดีคอยสนับสนุน support มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูนะถ้าทำธุรกิจก็ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าลูกค้าลูกหาเข้ามาไม่ขาดสายลูกค้าลูกหาจะรักนะลูกค้าลูกหาจะรู้สึกเป็นมิตรด้วยนะคะในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกว่ามีเงินมีทองใช้นะมีโอกาสมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆนะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาไม่หยุดหย่อนนะคะในเรื่องของการเรียนก็มีโอกาสเรียนจบสอบผ่านสอบได้นะคะมีโอกาสว่าชีวิตกำลังหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ก้าวหน้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มากยิ่งขึ้นนะคะในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดโสดอยู่มีโอกาสจะได้เจอคนรักคนที่ถูกอกถูกใจ นะมีโอกาสได้เจอคู่แท้คู่บุญคู่บุพเพสันนิวาสคู่ที่ส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีใครไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตแบบดีๆไม่ต้องมีปัญหาต่อกันใครที่ ไม่ได้ทำให้ชีวิตสุขสันต์ก็จะออกไปจากชีวิตแบบทันทีนะส่วนใครที่สถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสว่าจะเกิดความชัดเจนเกิดความ รักที่ชัดเจนในปี 2567 นี้นะถ้างอนกันอยู่ไม่สบายใจในปี 2516 นี้ ในช่วง 2516 เนาะอาจจะทะเลาะกันบ่อยงอนกันบ่อยอะไรต่างๆในปี 2516ในปี 2567 ต้องบอกว่า ความเข้าใจมีมากขึ้นความรักดีขึ้นนะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นใครที่คาดหวังนะในเรื่องของงานตรงงานแต่งมีโอกาสแต่งงานมีโอกาสมีงานมงคลมีโอกาสมีลูกด้วยนะมีโอกาสถ้าเกิดว่าคาดหวังในเรื่องของลูกนะมีโอกาสมีลูกมีโอกาสว่าชีวิตจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้นแฮปปี้ขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะมีความรักที่อุดมสมบูรณ์นะได้ถือยอดเท้า ได้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะมีโอกาสมีความรักที่ดีในเช่นนี้เลยทีเดียวนะคะต้องบอกว่าปี 2567 นะเป็นปีที่ชาวธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูจะหมุนเวียนชีวิตไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ขึ้นแฮปปี้ขึ้นมีความสุขกายสบายใจมากยิ่งขึ้นตื่นรู้และมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ ใครรับคำทำนายอย่าลืมพิมพ์ทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Happy New Year ค่ะ